แสงไฟนีออนในห้องสวีทส่องสลัว ม่านสีทองสะบัดเบาเพราะลมแอร์ กลิ่นน้ำหอมจางๆคลุ้งในอากาศ เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะดังออกมา ชายหนุ่มร่างสูงCEOหน้าคมดุจ้องเธอด้วยสายตาแดงก่ำ ดวงตาเหมือนกำลังถูกเผาผลาญด้วยไฟแปลกประหลาด ร่างกายของเขาร้อนวาบ เหงื่อซึมออกตามไรผม เธอถอยหลังไปติดกำแพงเย็นเฉียบ ผิวกายกระทบพื้นหินอ่อนเย็นเยือก แต่ความร้อนจากร่างเขากลับใกล้เข้ามา ความรู้สึกสั่นไหวเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย เสียงลมหายใจหนักหน่วงชัดขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นเหล้าผสมยาหลอนคละคลุ้ง สายตาของเขาไร้สติ แต่แรงกอดกลับแน่นขึ้นเรื่อยๆ ในค่ำคืนนั้นความมืดและความสับสนโอบล้อมทุกอย่าง เสียงหัวใจเต้นแรงจนข่มไม่อยู่ ดวงตาของเธอสั่นระริกด้วยความกลัว แต่แสงไฟสลัวกลับเผยรอยยิ้มเจ็บปวดบนริมฝีปากเขา เช้าวันต่อมาทุกอย่างเหมือนฝันเลวร้ายที่ไม่สามารถลืมได้ เธอเดินออกจากโรงแรมด้วยขาที่สั่นเทา ในอ้อมแขนเธอโอบกอดความลับที่ไม่มีใครรู้ คืนเดียวที่เปลี่ยนทั้งชีวิต7ปีต่อมา บ้านหรูในกรุงเทพเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กสองคน แฝดน้อยวัยซนวิ่งพล่านไปรอบห้องนั่งเล่น เสียงของพวกเขาสดใสเหมือนระฆังเงิน แต่คำพูดเล็กๆที่เอ่ยออกมากลับแทงใจแม่ แม่ครับถ้าเจอผู้ชายคนนั้นเมื่อไหร่บอกเขาด้วยว่าเขาต้องมารับผิดชอบ หัวใจของเธอเต้นสะท้านทันที ฝ่ามือเย็นเฉียบ เงาที่เคยซ่อนอยู่ในความทรงจำ เหมือนกำลังกลับมาอีกครั้ง เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้นอย่างกระทันหัน เด็กทั้งสองหยุดเล่น ดวงตากลมโตหันไปมองประตูด้วยความตื่นเต้น แม่ของพวกเขากลับตัวแข็งทื่อ มือของเธอสั่นเมื่อเอื้อมไปเปิดประตู บานประตูค่อยๆแง้มออก แสงแดดยามบ่ายสาดเข้ามา เผยให้เห็นร่างสูงใหญ่คุ้นตายืนอยู่ตรงนั้น สูทสีเข้มเข้ารูป ผมเซ็ตเรียบเนียบ สายตาคมดุเย็นชาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ทำให้เธอชะงักคือแววตาที่จับจ้องมา ความทรงจำจากคืนนั้นแล่นวาบเข้ามา ลมหายใจติดขัด ฝ่ามือเย็นจนเหงื่อผุดออกมา เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบจะกลบเสียงรอบข้าง เด็กชายตัวเล็กรีบวิ่งออกไปยืนตรงหน้า ยกคางขึ้นสบตากับเขาอย่างไม่เกรงกลัว คุณลุงใช่ไหมครับคนที่ทำให้แม่ร้องไห้ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ ความเงียบงันกดทับทั่วทั้งบ้าน สายตาของCEOกระตุกกูบ ริมฝีปากเม้มแน่น เด็กอีกคนวิ่งมาต่อประโยคทันที เสียงใสแต่เด็ดขาด ลุงต้องชดใช้ พวกผมจะไม่ยอมให้แม่เสียใจอีก เขายืนนิ่ง ลมหายใจติดขัดราวกับมีใครบีบรอบคอ ภาพตรงหน้าชัดเจนเกินกว่าจะหลอกตัวเอง เด็กสองคน คือภาพสะท้อนของตัวเขาเองในวัยเยาว์ บรรยากาศรอบตัวเย็นเยือก แม้ว่าแดดยังคงส่องแรง เสียงหัวใจของทุกคนดังชัดในความเงียบ ช่วงเวลาแห่งการเผชิญหน้าที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เพิ่งเริ่มต้นขึ้น เด็กชายคนโตยกมือกอดอก สายตาจริงจังเกินวัย กฎข้อแรกถ้าลุงอยากเข้ามาในบ้านนี้ต้องขอโทษแม่ก่อน แม่รีบหันมาส่ายหน้า เสียงสั่นเครือ อย่าพูดแบบนั้นมันไม่สุภาพ แต่เด็กน้อยไม่ยอมถอย สองมือจับเอวไว้แน่น สายตาจ้องCEOตรงๆ ถ้าไม่ขอโทษเราจะไม่ยอมให้เข้า ร่างสูงที่ใครๆต่างเกรงกลัว วันนี้กลับยืนนิ่งเงียบ คิ้วเข้มกระตุก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงเส้นเลือดบนขมับ เด็กชายคนเล็กก้าวออกมาเสริม น้ำเสียงใสแต่แฝงความดื้อรั้น กฎข้อ2ลุงต้องเล่นกับพวกเราอย่างน้อยวันละ1 ชั่วโมง ไม่งั้นห้ามเจอแม่เด็ดขาด แม่อ้าปากค้าง ใบหน้าแดงจัดด้วยความอับอายและตกใจ เธออยากปฏิเสธแต่คำพูดกลับติดคอ สายตาคมกริบของCEOกลับไม่โกรธ มีเพียงประกายบางอย่างที่สั่นสะเทือนอยู่ในนั้น เขาก้มมองเด็กทั้งสอง เสี้ยวนาทีเหมือนเขาอย่างน่าตกใจ ความจริงที่ไม่เคยยอมรับ กำลังตอกย้ำตรงหน้า เลือดในอกพลุ่งพล่านราวกับจะระเบิดออกมา ความเงียบปกคลุม จนได้ยินเพียงเสียงหายใจหนักหน่วงของเขา เด็กทั้งสองยังคงยืนขวางประตู ใบหน้าเปื้อนความมั่นใจ เหมือนกำลังจะตัดสินชะตา ในวินาทีนั้น ชายหนุ่มผู้ไม่เคยก้มหัวให้ใคร กลับรู้สึกว่ากำลังถูกกักขัง โดยเด็กตัวเล็กๆสองคนที่เกิดขึ้นจากคืนนรกเมื่อ7 ปีก่อน ในที่สุดCEOก็ยอมก้าวเข้าไปในบ้าน เสียงประตูปิดดังแผ่ว อากาศข้างในอบอุ่นแต่หัวใจของเขากลับหนักอึ้ง เด็กแฝดไม่รอช้า วิ่งไปหยิบกระดาษแผ่นใหญ่ที่เขียนด้วยลายมือขรุขระ นี่คือกฎบ้านเรา ตัวอักษรสีสดวางเรียงกันอย่างภาคภูมิ กฎข้อ 3 ห้ามทำให้แม่ร้องไห้อีกถ้าฝ่าฝืนจะถูกลงโทษ เด็กชายคนโตชี้นิ้วไปที่CEOด้วยสายตาจริงจัง เหมือนผู้พิพากษาตัวน้อยที่เพราะพิพากษาความผิด ชายหนุ่มกลืนน้ำลาย ความรู้สึกกดดันเกาะกินทุกส่วนในร่าง เขาเคยเผชิญหน้ากับบอร์ดผู้บริหารนับร้อย เคยเจรจาดีลล้านอย่างไม่สะทกสะท้าน แต่ไม่เคยถูกบังคับโดยสายตาใสซื่อแบบนี้มาก่อน เด็กชายคนเล็กยิ้มเจ้าเล่ห์ ลากเขาไปนั่งบนพรมกลางห้องนั่งเล่น กฎข้อ 4 ลุงต้องเล่นบทพ่อวันนี้เลย ของเล่นถูกกองตรงหน้า หุ่นยนต์รถแข่งและบล็อกไม้หลากสี CEO ขยับตัวอย่างเก้ๆกังๆ ชุดสูทราคาแพงไม่เหมาะกับพรมเด็กเลยแม้แต่น้อย แต่ดวงตาสองคู่ยังคงจับจ้อง แรงกดดันมหาศาลบังคับให้เขายอม มือใหญ่ของเขาหยิบหุ่นยนต์ขึ้นมาอย่างทุลักทุเล เสียงหัวเราะสดใสของเด็กทั้งสองดังสะท้อนทั่วบ้าน แม่ยืนมองอยู่ไม่ไกล หัวใจเธอสั่นสะเทือน ทั้งสับสนทั้งโกรธทั้งอบอุ่นโดยไม่ทันตั้งตัว และในช่วงวินาทีนั้นเอง ชายหนุ่มผู้เย็นชา กลับรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่โลกที่ไม่เคยมีอยู่ในชีวิตเขามาก่อน เสียงหัวเราะของเด็กๆก้องกังวาน พวกเขาไม่ปล่อยเวลาให้หลุดมือ เด็กชายคนโตยื่นห่วงยางพลาสติกสีสดให้เขา ลุงต้องสวมเป็นมงกุฎถึงจะเล่นกับเราได้ CEO ขมวดคิ้วแน่น ใบหน้าเคร่งเครียดของเขาเหมือนกำลังประชุมสำคัญ แต่เมื่อเงยหน้าขึ้น เจอสายตากดดันของเด็กน้อยสองคู่ เขาจึงยอมให้ห่วงยางครอบหัว เสียงหัวเราะดังขึ้นทันที แม่ที่ยืนมองอยู่รีบเอามือปิดปาก แต่ดวงตาเธอเปล่งประกายระยิบ ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้เห็นชายผู้หยิ่งผยอง ยอมให้เด็กเล็กๆทำเรื่องน่าอายได้ขนาดนี้ เด็กชายคนเล็กยังไม่พอใจ เขาเอาปากกาสีเมจิกมาวางตรงหน้า กฎข้อ 5ลุงต้องยอมให้เราวาดหน้า ชายหนุ่มอึ้ง มือใหญ่กำแน่นจนเส้นเลือดปูด แต่เสียงหัวใจที่เต้นแรงกลับบอกเขา ว่าเขาไม่สามารถหนีจากสายตาดื้อรั้นนี้ได้เลย ไม่นานใบหน้าคมเข้มที่เคยดุจนใครไม่กล้าเข้าใกล้ ถูกแต้มด้วยหนวดแมวเส้นขีดเขียนยุ่งเหยิง เด็กทั้งสองหัวเราะจนกลิ้งไปบนพรม แม่กัดริมฝีปากแน่นหัวใจปั่นป่วนจนแทบระเบิด และในห้วงนาทีนั้น CEO ที่เคยเป็นคนคุมเกมทุกอย่าง กลับกลายเป็นเพียงเชลยในบ้านเล็กๆ ที่ถูกปกครองด้วยกฎของเด็กแฝดจอมป่วน ชายหนุ่มเช็ดสีบนใบหน้าออกอย่างลนลาน สายตาคมวาบขึ้นทันที แววตานั้นเหมือนคนที่คิดจะกอบกู้ศักดิ์ศรีกลับมา พวกเราอย่าคิดว่าลุงจะยอมง่ายๆ น้ำเสียงทุ้มต่ำทำให้บรรยากาศชะงัก เด็กทั้งสองหันมาสบตากัน ดวงตากลมใสประกายเจ้าเล่ห์พร้อมรบ CEO เอื้อมมือคว้าหุ่นยนต์บนพื้น เสียงเครื่องยนต์เล็กๆดังขึ้น เมื่อเขาบังคับให้เดินตรงเข้าไป คราวนี้ลุงจะชนะเกมของพวกเธอ แต่เด็กชายคนโตยกยิ้ม หยิบรีโมทอีกเครื่องขึ้นมาหุ่นยนต์ของเขาเคลื่อนไหวไวกว่า พุ่งเข้าชนหุ่นของCEOจนล้มลงนอนแผ่หงาย เสียงหัวเราะดังลั่นห้อง แม่ยกมือปิดหน้าแต่เสียงหัวใจกลับสั่นสะเทือน เธอไม่เคยเห็นCEOที่ดูอ่อนแอและน่าเอ็นดูขนาดนี้มาก่อน เด็กชายคนเล็กไม่ปล่อยให้หยุด เขาหยิบหมอนอิงขึ้นมาวางตรงหน้า กฎข้อ 6 ใครแพ้ต้องทำท่าหมูสามตัวร้องอูดอูด สีหน้าของชายหนุ่มแข็งค้าง เลือดสูบฉีดเต็มใบหน้า เขาCEOผู้ควบคุมอาณาจักรธุรกิจหมื่นล้าน กลับถูกเด็กน้อยบังคับให้แสดงบทตลก เสียงหัวเราะสดใสของแฝดน้อยดังสอดแทรกในอากาศ เสียงนั้นแทงทะลุเกราะแข็งในหัวใจเขาอย่างรุนแรง ความอับอายเจือปนความอบอุ่นแปลกประหลาด บางสิ่งที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน ชายหนุ่มยืนนิ่งร่างสูงใหญ่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เด็กทั้งสองยืนกอดอกรอคำตอบอย่างเอาแต่ใจ แม่ยืนมองอยู่ข้างๆใบหน้าแดงจัดหัวใจสั่นไหว อูดอูด เสียงต่ำของเขาดังออกมาอย่างฝืนใจ มือใหญ่ประกอบท่าหมูสามตัว ภาพลักษณ์CEOที่เคยยิ่งใหญ่ถูกบดขยี้จนไม่เหลือเค้าเดิม เด็กแฝดส่งเสียงหัวเราะจนตวง หนึ่งคนกลิ้งไปบนพรมอีกคนตบมือดังเพี้ยๆด้วยความสะใจ ลุงเป็นหมูจริงๆด้วยฮ่าฮ่าแม่กัดริมฝีปากแน่นพยายามกลั้นเสียงหัวเราะ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยประกายระยิบ เธอไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นเขา ชายที่เคยทำให้ชีวิตเธอเจ็บปวดที่สุด กลายเป็นตัวตลกในบ้านหลังนี้CEOกัดฟันกรอด แต่หัวใจกลับสั่นไหวอย่างไม่เข้าใจ ภาพเด็กสองคนที่หัวเราะอย่างมีความสุขทำให้ความโกรธที่ก่อตัวกลับค่อยๆจางหาย มือใหญ่ค่อยๆคลายออกจากท่าตลก เขานั่งลงบนพรมถอนหายใจหนัก สายตาคมที่เคยดูร้ายกลับอ่อนลงอย่างไม่ทันรู้ตัว เด็กชายคนโตยกมือชี้ กฎข้อ 7 ลุงต้องมาทานข้าวกับพวกเราทุกวัน แม่สะดุ้งเฮือก หัวใจร่วงวูบลงไปในอกคำสั่งนั้นเหมือนก้าวแรก ที่จะทำให้เขาเข้ามาในชีวิตอีกครั้งอย่างสมบูรณ์ และบรรยากาศที่ควรจะเป็นเพียงการเล่นสนุกของเด็กๆ กลับกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ที่ไม่มีใครหยุดได้อีกต่อไป โต๊ะอาหารยาวกลางห้องถูกจัดเรียงอย่างเรียบง่าย กับข้าวพื้นบ้านวางเรียงราย กลิ่นแกงหอมกรุ่นผสมกลิ่นข้าวสวยร้อนๆ บรรยากาศอบอุ่นที่เขาไม่เคยสัมผัส แม่เดินไปตักข้าวให้เด็กๆ มือสั่นเล็กน้อยเมื่อเหลือบมองคนที่นั่งหัวโต๊ะ ชายหนุ่มร่างสูงในชุดสูทยังคงสง่างาม แต่ไม่เหมือนCEOที่น่าเกรงขามในห้องประชุมอีกต่อไป เขานั่งเงียบ สายตาคมเหลือบมองอาหารตรงหน้า เสียงหัวใจดังชัดเจนในอก ความเงียบกดทับจนแทบไม่มีใครกล้าหายใจแรง เด็กชายคนโตดันจานไข่เจียวไปตรงหน้าเขา ลุงต้องกินเยอะๆจะได้ไม่ดุ รอยยิ้มใสซื่อทำให้มุมปากของชายหนุ่มกระตุกกูบ เขาไม่ตอบแต่ตักไข่เข้าปากคำหนึ่งเงียบๆ เด็กชายคนเล็กมองตามอย่างไม่วางตา อร่อยไหมลุง นี่ฝีมือแม่ คำพูดนั้นทำให้ช้อนในมือเขาชะงักกลางอากาศ ดวงตาคมหันไปสบตากับหญิงสาวทันที แม่หลบตาแทบไม่ทัน เลือดวิ่งพล่านทั่วร่าง ความทรงจำในคืนนั้นยังฝังแน่น แต่ภาพตรงหน้ากลับแฝงด้วยความอุ่นร้อนที่ไม่กล้าจะยอมรับ เด็กทั้งสองพูดคุยกันเจ้แจ้ว เสียงหัวเราะสดใสก้องสะท้อนในห้องอาหาร CEO เงยหน้ามองพวกเขา หัวใจที่แข็งกระด้างมานานเริ่มสั่นสะท้านอย่างเงียบงัน ทุกคำพูดเล็กน้อย ทุกการกระทำใสซื่อ เหมือนกำลังบ่อนทำลายกำแพงเหล็กในใจเขา ทีละน้อยทีละน้อย โดยที่เขาไม่ทันรู้ตัว เสียงช้อนกระทบจานดังแผ่ว บรรยากาศอบอุ่นกลับกลายเป็นความกดดันที่มองไม่เห็น เด็กชายคนเล็กจ้องหน้าเขา สายตาใสซื่อแต่คำถามที่หลุดออกมากลับคมกริบ ลุงทำไมถึงทิ้งแม่ไปตั้งนาน แม่ชะงักทันที มือที่ถือทัพพีกระตุกจนข้าวหก สีหน้าซีดเผือดความทรงจำเก่าไหลบ่าขึ้นมาทันที ชายหนุ่มตัวแข็งทื่อ กล้ามเนื้อกรามเกร็งแน่น ลมหายใจหนักอึ้งติดอยู่ในลำคอ คำพูดง่ายๆกลับเหมือนดาบที่ฟันลงกลางอก เด็กชายคนโตเสริมเสียงเรียบ พวกเรารอคำตอบนะครับ เพราะถ้าลุงจะอยู่ในบ้านนี้ ลุงต้องพูดความจริง แม่รีบวางช้อนลง เสียงสั่นเครือพยายามตัดบท พอแล้วลูกอย่าพูดต่อเลย แต่เด็กทั้งสองไม่ยอมละสายตา รอเพียงคำตอบจากชายที่นั่งหัวโต๊ะ เสียงหัวใจเขาดังก้องในความเงียบ ความจริงที่เขาไม่เคยคิดจะอธิบายกำลังถูกบังคับให้เปิดเผยต่อหน้าทุกคน และในวินาทีนั้นเอง ความเย็นชาในสายตาของCEO เริ่มแตกสลายลงทีละน้อย เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กต๊อก ทุกวินาทีช่างยาวนานเหมือนกำลังทดสอบใจของเขา ชายหนุ่มกำมือแน่น สายตาคมหลุบต่ำ น้ำเสียงทุ้มต่ำเอ่ยออกมาช้าๆ คืนนั้นลุงไม่ได้ตั้งใจ แม่เงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาเบิกกว้างความเจ็บปวดแล่นวาบในอก ริมฝีปากสั่นจนไม่เอื้อนเอ่ยคำใด มีคนวางยา เสียงเขาสะท้อนในห้องเงียบ หนักแน่นและจริงจัง ลุงไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งตื่นมาแล้วทุกอย่างสายเกินไป เด็กชายคนโตชะงัก ดวงตากลมโตสั่นไหวเล็กน้อย เด็กชายคนเล็กมองแม่ก่อนหันกลับไปยังชายตรงหน้า แล้วทำไมไม่ตามหาแม่ คำถามนั้นเหมือนคมมีดกรีดซ้ำ ชายหนุ่มเม้มปากแน่น สายตาที่เคยเย็นชาเต็มไปด้วยร่องรอยสับสน เพราะลุงถูกปิดบังความจริง ลุงไม่รู้ว่าแม่พวกเธออยู่ที่ไหน แม่สะอื้นเฮือก เสียงหัวใจดังรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก ความโกรธปะปนกับความจริงที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน ร่างกายสั่นสะท้านจนแทบทรงตัวไม่อยู่ เด็กทั้งสองหันไปมองแม่ น้ำเสียงใสเอ่ยขึ้นพร้อมกัน แม่เรื่องนี้จริงหรือเปล่า ห้องทั้งห้องถูกปกคลุมด้วยความเงียบงัน และในความเงียบนั้น น้ำตาของเธอก็ค่อยๆไหลรินออกมา น้ำตาไหลรินอาบแก้ม เธอกัดริมฝีปากจนเจ็บ เสียงในลำคอสั่นสะท้าน แต่ไม่อาจเก็บความลับนั้นไว้ได้อีกต่อไป แม่เคยคิดจะบอกแต่ไม่กล้า เธอเอ่ยออกมาแผ่วเบา สายตาหวาดหวั่นสั่นระริก คืนนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นโดยที่แม่ไม่พร้อม แม่กลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อ กลัวว่าเขาจะไม่ยอมรับพวกเธอ เด็กทั้งสองอ้าปากค้าง ดวงตาใสเต็มไปด้วยความตกใจ เสียงเล็กสั่นเครือถามทันที แม่หมายความว่าลุงคือพ่อของพวกเราจริงๆใช่ไหม เธอสะอื้นร่างกายสั่นเทา พยักหน้าอย่างช้าๆ ราวกับยอมจำนนต่อความจริงที่ปกปิดมานาน ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น แววตาคมที่เคยเย็นชาแปรเปลี่ยนเป็นไฟร้อนแรง หัวใจพลุ่งพล่านความจริงตรงหน้ากระแทกใส่เต็มแรง พวกเขาคือลูกของฉัน เสียงทุ้มต่ำเต็มไปด้วยอารมณ์หลากหลาย ทั้งโกรธทั้งเจ็บปวดทั้งดีใจจนเกือบล้นทะลัก ร่างสูงลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ฝ่ามือใหญ่กำแน่นจนเส้นเลือดปูด เด็กทั้งสองมองหน้ากัน หัวใจเต้นแรงเกินควบคุม และในวินาทีนั้นเอง โลกที่สงบมาตลอด7 ปีกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรงที่สุด ชายหนุ่มก้าวออกมายืนกลางห้อง ดวงตาคมดุส่องประกายวาวโรจน์เสียงทุ้มต่ำหนักแน่นสะท้อนก้อง ต่อจากนี้ไปฉันจะไม่ยอมเสียลูกไปอีกแม้แต่วินาทีเดียว แม่สะดุ้งเฮือก หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น ความกลัวแล่นวาบขึ้นมาทันที เธอรีบก้าวไปยืนขวางหน้าลูกทั้งสอง คุณไม่มีสิทธิ์ เสียงของเธอสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยแรงปกป้อง ตลอด7 ปีที่ผ่านมาฉันเลี้ยงพวกเขามาเพียงลำพังคุณไม่เคยอยู่ตรงนี้ คุณไม่เคยเห็นแม้แต่หยดน้ำตาของลูก เด็กทั้งสองมองหน้ากันอย่างตื่นตระหนก มือเล็กๆกุมกันแน่น บรรยากาศในห้องกดทับหนักหน่วง CEO ก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว ร่างสูงใหญ่บดบังเงาเต็มพื้น สายตาแดงก่ำด้วยความเจ็บปวด เพราะฉันถูกพรากความจริงไป ถ้าฉันรู้ตั้งแต่แรกไม่มีวันปล่อยพวกเขาให้ห่างไปแม้แต่วินาทีเดียว เสียงทุ้มดังสะท้อน ทำให้ทั้งแม่และลูกเงียบงัน ความโกรธความเศร้าและความดีใจปะปนกันยุ่งเหยิง จนแทบหาทางแยกไม่ออก เด็กชายคนโตเม้มปากแน่น เสียงเล็กเอ่ยขึ้นกล้ากล้ากลัวกลัว ถ้างั้นลุงต้องพิสูจน์ให้พวกเราดูก่อน ว่าลุงคู่ควรที่จะเป็นพ่อจริงๆ แววตาของชายหนุ่มสะท้อนประกายแปลกประหลาด หัวใจสั่นสะท้านรุนแรง และนี่อาจเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขา เด็กชายคนโตยกคางขึ้นสูง ดวงตากลมโตวาววับ เงื่อนไขข้อแรก ลุงต้องมาส่งพวกเราไปโรงเรียนทุกเช้า CEO ขมวดคิ้วทันที ภาพตัวเองในห้องประชุมใหญ่ ต้องสละเก้าอี้หัวโต๊ะไปยืนท่ามกลางผู้ปกครองมากมาย มันคือความอับอายที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเขามาก่อน เด็กชายคนเล็กเสริมทันควัน เงื่อนไขข้อ2ลุงต้องทำข้าวกล่องเอง เสียงใสเจ้แจ้แต่เน้นทุกคำชัดเจน แม่อ้าปากค้าง เธอรู้ว่าเงื่อนไขนี้โหดเกินไปสำหรับชายที่ไม่เคยจับตะหลิว แต่เด็กทั้งสองกลับยืนกอดอกรอคำตอบอย่างดื้อรั้น CEO กัดฟันแน่น สายตาคมกร้าวสะท้อนความท้าทาย ถ้านี่คือสิ่งที่ลูกต้องการฉันจะทำ เด็กทั้งสองหัวเราะคิกคัก แต่ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เด็กชายคนโตชูนิ้วสามขึ้นมา เงื่อนไขข้อ3ลุงต้องห้ามทำให้แม่ร้องไห้อีก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ห้องทั้งห้องเงียบงัน แม่ยืนนิ่งน้ำตารื้นขอบตา หัวใจสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เพราะนี่ไม่ใช่เพียงเงื่อนไขสำหรับเขา แต่มันคือคำตัดสินของเด็กน้อยที่เธอรักที่สุด CEO มองหน้าลูกทั้งสองสลับกับแม่ หัวใจที่เคยแข็งกระด้าง กลับรู้สึกหนักแน่นเหมือนถูกตรึงด้วยพันธะใหม่ และในวินาทีนั้นเอง เขารู้ว่าเกมของเด็กแฝดจอมป่วน ได้เปลี่ยนเป็นบททดสอบชีวิตจริง ที่เขาต้องเอาชนะให้ได้ไม่ใช่เพื่อศักดิ์ศรี แต่เพื่อครอบครัวที่เขาเพิ่งค้นพบ เช้าวันรุ่งขึ้นกรุงเทพพาคล่ำด้วยผู้คน ถนนหน้าโรงเรียนเต็มไปด้วยรถหรูรถตู้และเสียงผู้ปกครองจอแจ รถสีดำคันใหญ่จอดสนิทตรงหน้าประตู ชายหนุ่มร่างสูงในชุดสูทดูภูมิฐานก้าวลงมา สองมือประคองเด็กแฝดออกจากรถอย่างระมัดระวัง สายตาของผู้ปกครองรอบข้างหันมาจับจ้อง กระซิบกระซาบดังไม่หยุด นั่นใครน่าหล่อเหมือนนายแบบเลย ชุดสูทราคาแพงแบบนั้นต้องเป็นนักธุรกิจใหญ่แน่ๆ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตะลึง คือภาพของCEOผู้ทรงอำนาจ กำลังแบกกระเป๋านักเรียนการ์ตูนลายลูกสุนัขและหมีพู หนึ่งข้างห้อยขวดน้ำสีชมพูอีกข้างเป็นกล่องข้าวลายดอกไม้ เด็กชายคนโตเดินนำไปอย่างภาคภูมิ หันกลับมาตะโกนเสียงดัง นี่คือพ่อของพวกผม เสียงเงียบงันทั่วลานโรงเรียน แม่ที่ตามมาด้วยหัวใจแทบหยุดเต้น เธอไม่คิดว่าเด็กจะพูดออกไปต่อหน้าคนมากมายเช่นนี้ CEO ยืนนิ่ง สายตาคมกล้ามองรอบตัว แต่เมื่อเหลือบลงมาเห็นรอยยิ้มสดใสของลูกทั้งสอง ริมฝีปากที่เคยดุค่อยๆคลายเป็นรอยยิ้มอ่อน เสียงหัวใจดังชัดเจน ไม่ใช่เพราะแรงกดดัน แต่เพราะความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความภูมิใจที่แท้จริง และในขณะที่เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เขาก็ก้าวไปจับมือเด็กทั้งสองแน่น พาเดินตรงเข้าสู่โรงเรียน โดยไม่สนใจสายตานับร้อยที่กำลังจ้องมอง ห้องเรียนอนุบาลเต็มไปด้วยเสียงเด็กเจ้ยแจ้ว โต๊ะเล็กๆจัดเรียงเป็นวงกลม ครูยืนยิ้มอ่อนโยนพลางเอ่ยเสียงใส วันนี้เราจะพูดถึงคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ เด็กหลายคนยกมือผลัดกันเล่า บางคนพูดถึงแม่ที่ทำอาหารอร่อย บางคนเล่าถึงพ่อที่พาไปสวนสนุกทุกสุดสัปดาห์ ถึงตาของแฝดน้อย ทั้งสองหันไปสบตากันก่อนยกมือขึ้นพร้อมกัน เสียงใสเจ้แจ้วดังออกมา พวกเรามีพ่อแล้วครับ เพิ่งเจอกันเมื่อวานนี้เอง ทั้งห้องเงียบกริบ ครูอ้าปากค้างเล็กน้อยก่อนยิ้มเก้อเก้อจริงหรือคะแล้วคุณพ่อทำงานอะไรเอ่ย เด็กชายคนโตยืก พ่อเราเป็นCEO คนที่ทั้งดุทั้งเท่แต่ก็ทำข้าวกล่องไม่เป็นเลยสักนิด เสียงหัวเราะคิกคักดังทั่วห้อง เด็กชายคนเล็กเสริมทันที ใช่ครับเมื่อเช้าพ่อทำข้าวกล่องให้เรา ข้าวไม่เหม็นเต็มบ้านเลย ครูยกมือปิดปากกลั้นหัวเราะ ขณะที่สายตาผู้ปกครองที่อยู่รอบนอกเริ่มจับจ้องมาที่ชายร่างสูง ใบหน้าคมดุของเขาแดงจัดขึ้นมาทันที ภาพลักษณ์ผู้นำยิ่งใหญ่ถูกทำลายจนย่อยยับ แม่ที่ยืนฟังอยู่นอกห้องใจแทบหล่นวูบ เธอไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ เพราะนี่คือการสั่งสอนที่เด็กทั้งสองจงใจทำต่อหน้าผู้คนมากมาย CEO กำหมัดแน่น แต่เมื่อมองเห็นใบหน้าใสซื่อที่หัวเราะอย่างภาคภูมิ เสียงหัวใจเขากลับอ่อนแรงลง ราวกับกำลังยอมจำนนต่อพลังของเด็กสองคนโดยไม่รู้ตัว เสียงกริ่งเลิกเรียนดังขึ้น สนามหน้าโรงเรียนคึกคักด้วยผู้ปกครองที่มายืนรอ เด็กๆวิ่งออกมาหัวเราะร่า ในกลุ่มนั้นแฝดน้อยก็วิ่งไปกอดขาCEOแน่น แต่ยังไม่ทันได้ก้าวออกจากประตู กลุ่มผู้ปกครองหลายคนก็หันมารุมล้อมเขา สายตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น แม่บ้านคนหนึ่งถามเสียงดัง คุณพ่อจริงๆเหรอคะ ทำไมเพิ่งเห็นวันนี้ อีกคนหัวเราะเบาๆ เมื่อเช้าได้ยินว่าทำข้าวไม่จริงหรือเปล่า คำพูดเหล่านั้นเหมือนหอกเล็กๆแทงเข้ามาไม่หยุด CEO รู้สึกเลือดสูบฉีดทั่วร่าง นี่คือความอับอายที่เขาไม่เคยเผชิญในชีวิตที่เต็มไปด้วยชัยชนะ เด็กชายคนโตกลับหันมายิ้มกว้าง จริงครับ พ่อเราทำข้าวไม่แต่ก็อร่อยที่สุดในโลก เสียงหัวเราะและเสียงฮือฮาดังขึ้น แม่ที่ยืนอยู่ข้างๆใบหน้าแดงจัด หัวใจเต้นแรงราวจะหลุดออกมา CEO สูดลมหายใจลึก ก้มลงมองลูกทั้งสอง และทันใดนั้นเขากลับเห็นประกายในดวงตาเล็กๆ ที่ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายแต่เพื่อยืนยันให้โลกเห็น ว่าเขาคือพ่อของพวกเขาอย่างแท้จริง เสียงซุบซิบรอบตัวเริ่มเบาลง แทนที่ด้วยความประหลาดใจ เมื่อชายผู้ยิ่งใหญ่ที่ใครๆมองว่าเย็นชา ยกมือขึ้นลูบหัวเด็กทั้งสองอย่างอ่อนโยนต่อหน้าทุกคน คืนนั้นบ้านเงียบสงบ แสงไฟอุ่นส่องทั่วห้องนั่งเล่น กระดาษการบ้านกองเต็มโต๊ะ เด็กแฝดนั่งมองพ่อด้วยสายตาคาดหวัง CEO สูทหรูถูกแทนด้วยเสื้อยืดเรียบง่าย เขานั่งขมวดคิ้วจับดินสอเหมือนอาวุธที่ไม่ถนัด ตัวเลขง่ายๆบนหน้ากระดาษกลับทำให้เขาหนักใจยิ่งกว่าการปิดดีลพันล้าน เด็กชายคนเล็กหัวเราะเบาๆ พ่อไม่เข้าใจเหรอครับง่ายจะตาย แล้วเขาก็จับมือพ่อเขียนตัวเลขช้าๆชัดๆ หัวใจชายหนุ่มเต้นแรง นี่คือครั้งแรกที่เขาไม่ได้เป็นผู้สอน แต่กลับเป็นผู้เรียนจากลูกทั้งสอง เวลาผ่านไปทีละน้อย เสียงหัวเราะแทนที่ความกดดัน รอยยิ้มเล็กๆของเด็กทั้งสองค่อยๆละลายกำแพงแข็งกร้าวที่โอบล้อมหัวใจพ่อมาตลอดหลายปี แม่ยืนมองจากมุมห้อง แววตาเปื้อนน้ำตาแต่เต็มไปด้วยความสุข เธอไม่เคยคิดว่าชายที่ถูกยาหลอนในคืนนั้น จะกลายเป็นพ่อที่ยอมก้มหัวเรียนรู้เพื่ออยู่เคียงข้างลูกในวันนี้ เมื่อการบ้านเสร็จเด็กๆโผล่เข้ากอดเขาพร้อมกัน พ่อเก่งที่สุด เสียงใสๆดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ชายผู้เคยภูมิใจในอำนาจและเงินตรา ในที่สุดก็เข้าใจ สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ไม่ใช่อาณาจักรธุรกิจที่เขาสร้างขึ้น แต่คือหัวใจเล็กๆสองดวงที่เรียกเขาว่า พ่อ เรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยความหลอนและความผิดพลาด กลับจบลงด้วยรอยยิ้มความรักและสายสัมพันธ์ที่ไม่มีสิ่งใดทำลายได้